MellowPOP Talk รายการ talk สุดแซ่บที่จะมาระเบิด inspire จากเหล่าแขกรับเชิญสุดพิเศษ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MellowPOP Talk รายการ talk สุดแซ่บที่จะมาระเบิด
MellowPOP Talk รายการ talk สุดแซ่บที่จะมาระเบิด inspire จากเหล่าแขกรับเชิญสุดพิเศษ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MellowPOP Talk รายการ talk สุดแซ่บที่จะมาระเบิด inspire กับเหล่าแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะฮะโอ้โหพิเศษมากๆนะครับสำหรับศิลปินไอดอลที่มาเยือนรายการของเรานะครับเป็นแขกที่ผมเจอมาตั้งแต่โอ้โหเขามีความฝันเป็นนักร้องตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับแล้วก็มีการประกวดผ่านเวทีต่างๆ มามากมายจนวันนี้ครับเขาเดินทางมาถึงอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่แฟนๆเนี่ยชื่นชอบมากวันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับน้องคนนี้มากขึ้นด้วยฮะนั่นก็คือเนเน่นะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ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 
ับ เจอกันอีกแล้วครับเนเน่ฮะ <laughs> ดีใจมากเลยนะครับนี่คือสัมภาษณ์มาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้เป็นสาวสวยน่ารักขนาดนี้
เออ
แล้วเรามีโอกาสได้เจอกันแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ารู้สึก ภูมิใจในตัวเนเน่มากๆที่ไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยลดละความฝันเลยยังเดินตามเส้นทางที่ตัวเองรักมาโดยตลอด
ขอบคุณค่ะ อืม
นะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ให้เนเน่ทักทายแฟนๆนิดนึงฮะเนเน่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ MellowPOP Talk นะคะ สวัสดีพี่โดอืม
เดี๋ยววันนี้เราอยากจะรู้ก่อนที่เนเน่เนี่ยกว่าจะมาเป็นศิลปินหรือกว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองชอบร้องเพลงเนี่ยก่อนหน้านั้นตอนเป็นเด็กเลยนะหรือตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ย ตอนนั้นทำอะไรอยู่มีความฝันอยากจะเป็นอะไร
คืออยากเป็นเนี่ยแหละค่ะอยากทำงาน ในนี้ก็คือตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันเรียกว่าอะไร
อืม
หมายถึงว่าเราแค่ชอบที่จะได้ express ตัวเรา ผ่าน
อือฮึ
งานอะไรบางอย่าง ใช่ อืม
ไม่แล้วพี่ดงอยากรู้คืออย่างพวกเรานะตอนเป็นเด็กนะเราอาจจะฝันว่าอยากเป็นหมออยากเป็นตำรวจอยากเป็นคุณครูอย่างเนเน่เองมีไหมตอนที่เป็นเด็กที่แบบเฮ้ยหนูอยากเป็นอันนี้
อืม อืม น่แค่ชอบอยู่หน้ากล้องอะค่ะหมายถึงชอบหรือชอบอยู่บนเวทีอยู่บนเวทีคือเคยประกวดร้องเพลงตอนประมาณประถมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ ครับ
เราก็รู้สึกชอบตัวเองมากเลยเวลาอยู่บนเวที ชอบที่มีคนมองเราเยอะขนาดนี้แล้วเราได้โชว์
อืม อือฮึ
skill ของเรา
อืม
เราชอบ feeling นี้
Feeling แบบเสียงปรบมือ
อ่า
เวลาที่เราโชว์เสร็จหรือ
อ่า
feeling ที่แบบเสียงที่แบบเออเชียร์เราเวลาที่เราร้อง
ใช่ feeling ของการที่พยายามทำอะไรบางอย่างและถูกยอมรับและ
อืม
อะไรประมาณนั้นนะคะใช่
อือฮึมันก็เลยเป็นเหมือนอีกหนึ่งประกายในใจเราที่เรารู้สึกชื่นชอบอยากจะเป็น่
ใช
คนอะไรก็ได้ที่อยู่หน้าจอหรือบน stage
ใช่
มาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ โดยที่ก็พยายามทำอะไรประมาณนี้ประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้ อืม อย่างนี้ หลังจากที่ประกวดร้องเพลงเนี่ยหลายๆคนก็จะได้เห็นเนเน่เนี่ยในหลายๆ stage หลายๆเวทีมาแล้วแต่พี่อยากจะรู้ว่า
ใช่
เรื่องราวก่อนที่เราจะมาเล่นซีรีส์เรื่องแรกเนี่ยเรามาจับพลัดจับผลูมาเป็นนักแสดงได้ยังไง
อืม เน่ส่งโปรไฟล์ตัวเองไปทุกที่ที่มีโอกาสจะส่งไปได้เลยค่ะโปรไฟล์พวกรับสมัครโมเดลลิ่งหรือโมเดลอะไรต่างๆคือบางที่ก็โดนหลอกให้ไปหรืออะไรเงี้ยคือจ่ายเงินไปก็มี
อืม อ๋อ อืม
ก็ คืออันไหนมีโอกาสก็ส่งไปหมดเลยใช
อืม่ แสดงว่าถ้าเกิดมีเวทีไหนเขา cast นักแสดงหรือมี audition อะไรก็แล้วแต่
ใช่เราไป
เน่จะเป็นคนหนึ่งที่จะส่งโปรไฟล์ไปก่อน
ไปหมดเลยใช่
อ๋อบางโอ้ฟังอย่างนี้บางครั้งอาจจะมีแบบโดนหลอกไปบ้าง
ใช่
ก็มีเหมือนกัน
ใช่แบบเราต้องไปเสียเงินเรียนเพราะเขาก็มาบอกเราว่าเขามี
อืม
connection นู่นนี่นั่นนะแล้วเขาก็จะมาเปิดคลาส acting สอนเด็กหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปเสียตังค์เรียน acting แล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ออกงานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นน่ะใช่เมื่อก่อนมีเยอะมาก
อืม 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 อืมอุ้ยแสดงว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะพี่โด่งฟังอย่างนี้แล้วคือความฝันของเขาเนี่ย คือชอบอะไรที่อยู่หน้ากล้องจริงๆหรือชอบอะไรที่เราได้ไปแสดงความสามารถแล้วคนเขายอมรับ
อืม อืมอืม
นะครับหนึ่งในนั้นคือการเป็นนักร้องด้วยแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยซีรีส์เรื่องแรกที่เขาแบบเอ๊ะอยากได้เราไปเล่นเนี่ยคือซีรีส์เรื่องอะไรจำได้ไหม
อืม ซีรีส์เรื่องแรกที่เน่เล่นคือเรื่อง
อืม จำได้ไหม
อ่าไม่ใช่ซีรีส์ด้วยซ้ำมันไม่ใช่
อ่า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 
ซีรีส์จีนเหรอ
เป็นซีรีส์จีนเลยเหรอ อืมอืมอืม
ละครเรื่องอะไร
อืม
คุณคือตอนแรกเป็นสมคือเน่คือพูดไงดีมันไม่เชิงเรื่องแรกแล้วทำให้เรามีเป็นที่รู้จักอ่ะของเน่เป็นสมทบบ้าง
ครับ อืม
สมทบในเรื่องนั้นสมทบในเรื่องนี้เป็นตัวรองอะไรอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนแบบ
อืม
สะสมมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะความ reputation ของเราอ่ะ
ครับ
ใช่
อืมแล้วชอบไหมพี่อยากรู้ไอตอนที่เรามีโอกาสได้ไปเป็นนักแสดงเนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่าเราเฮ้ยเป็นอีกงานหนึ่งที่เราชอบหรือเปล่า
มันเป็นการค้นหาตัวเองในณวัยนั้นนะได้ชอบนะคะหมายถึงว่าเราชอบที่จะค้นหาตัวเองอยู่แล้วว่าเราเป็นอะไร
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออคือจริงๆวิศวะหนูก็เรียนอยู่เพราะโอเคครอบครัวบอกต้องเป็นวิศวะสิหาเงินได้
อ่าฮะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยมัน safe สุดๆโอเคหนูก็ไปลองทำก็ไปลองสอบเราติดโอเคเราก็ลองเรียนแต่
อืม ครับ คุณลองสอบแล้วคุณสอบติดวิศวะด้วย
ใช่
โอ้โหมันยากมากเลย
คือเราก็ไปลองเรียนเพราะมันอย่างที่บอกลองไปก่อนมันเป็นช่วงค้นหาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้มีโอกาสได้ไปเล่นซีรีส์ก็ลองไปคนนั้นชวนไปลองเล่นก็ไป
อืม อืมฮึ อืม อืม
ค่ะ
คือถ้าถามในมุมของพี่โด่งเนี่ยอย่างซีรีส์หรือละครเองเนี่ยมันจะเป็น บทบาทที่เราจะต้องไปสวมบทเป็นตัวอื่น
ใช่
มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ feel ที่เราขึ้นร้องเพลงแล้วเป็นสไตล์ของเราหรือเป็น feeling ความรู้สึกของเรา
อืมอืม
อย่างนี้มันแตกต่างกันไหมในความรู้สึกของการเป็นนักร้องกับการเป็นนักแสดงของเนเน่
แตกต่างกันค่อนข้างมากใน way ของเน่อย่างที่เน่บอกเป็น artist มันสามารถได้เป็นตัวเองอย่าง100%ผ่านผลงานของตัวเองแต่ว่าการที่เราไปต้องไปเล่นรับบทอื่นๆเนี่ยเน่รู้สึกว่ามันเป็นทางที่เราได้
อืม ครับ
express ตัวเองเหมือนกัน
อืม
เราคงไม่ได้มีโอกาสที่จะอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นที่เขาจัดไว้ให้ในชีวิตจริงหรอกใช่นึกออกไหมเราไม่มีโอกาสได้พูดประโยคนั้นใส่คนคนหนึงหรือว่าได้มีสร้างสถานการณ์สมมุติขึ้นมาค่ะ
อืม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  ครับ
แบบนี้ในชีวิตจริงหรอนี่เลยรู้สึกว่ามันอีก way เหมือนกันที่ได้ไป มีประสบการณ์อย่างนั้นในชีวิตอะโดยที่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตจริงอะ
อืม อืมอืมอืม
เออมันสนุกค่ะ
ซึ่งเราได้ไปสวมบทเป็นตัวละครอื่นๆ
ใช่ใช่
ได้เรียนรู้แบบ character ได้เรียนรู้แบบ
ใช่
อย่างที่เน่บอกสถานการณ์นี้บางทีชีวิตจริงหนูอาจจะไม่ได้พูดีคำนี้เลย
ไม่ม ใช่เน่เพิ่งไปรับไอซีรีส์เรื่องที่เล่นที่ประเทศจีนนะคะ12 ปันนาเป็นการล้างแค้นให้น้องชาย
อืม ครับ ครับ
ชีวิตเน่จริงๆคงไม่ได้ล้างแค้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืมโอ้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่เนเน่เขาก็ชอบมากนะครับรวมไปถึงเนี่ยผลงานที่ไปออกเนี่ยก็ถือว่าสร้างฐานแฟนคลับทั้งชาวจีนชาวต่างชาติแล้วก็แฟนๆชาวไทยได้เยอะมากเลยทีเดียวนะแฟนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วรวมไปถึงอีกหนึ่งร้านนอกจากงาน
ใช่
นักร้องนักแสดงแล้วเห็นมีอีกหนึ่งงานที่ชอบนั่นก็คือการทำขนม
เนี่ยแค่ชอบกินขนมอร่อยค่ะใช่
อ่า ชอบกินขนม
ต้องขอใช้คำว่าชอบกินขนมอร่อย
<laughs> อือหือ มันยังไงบ้างมันเค้กนี่ฮิตมากเลยนะคือทุกวันนี้พี่หลงยังไม่สามารถที่จะต่อคิวกินเค้กของคุณได้
ค่ะ
เค้กมันคิวยาวมากตอนนี้นะครับ
ใช่
คืออนาคตอยากจะพัฒนาเป็นแบบไหนรูปแบบไหนอีกไหมฮะสำหรับเค้กของเรา
คือเนี่ยมองไปเป็นระยะยาวมากเลยค่ะก็อยากให้มันเป็นร้านที่อยู่ไปนานๆจริงๆอ่ะไม่ได้อยากให้ร้านดังเลยนะ
อือฮึ ครับ อ่า
ใช่เพราะหนูรู้สึกว่าความดังอ่ะมันทำให้เรากดดันตัวเองด้วยแล้วก็กลัวว่ามันจะมาแล้วไป
อืม ครับ
อะไรเงี้ยโดยที่จริงๆแบรนด์เนี่ยทำมาเป็นปีแล้วค่ะ
อืม
ใช่ก็แต่ก็พยายามคุมคุณภาพให้เหมือนแบบอยากให้มันเป็นอาหารเป็นขนมที่พอกินแล้วคนบอกต่ออะค่ะ
อื
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ม อืม ดังไม่เท่าไหร่แต่ขออร่อยไว้ก่อนนะใช่ไหม
ใช่มันต้องอร่อยมันต้องมีคุณภาพ
อืม
อืม
ความดังไม่เกี่ยวแต่ขอให้คุณชิมแล้วคุณรู้สึกอร่อยนั่นแหละคือสิ่งที่ร้านเนี้ยอยากจะเอาเค้กไปเสิร์ฟ
ใช่ใช่แล้วก็โชคดีที่คุณมิกเฉลิมศรีไปกินค่ะก็
ครับ
ตอนแรกแฟนคลับเขาส่งไปแล้วเหมือนรสทุเรียนหมดหนูก็เลยส่งเขาไปให้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบกินทุเรียน
อืม อืม
ก็เขาชอบแล้วเขาก็รีวิวให้ค่ะมันก็เลยดังเลยมันคือ
อืม
มันคือ marketing ที่หนูอยากให้มันเป็นไปอะคือมันอร่อยแล้วบอกต่อ
ครับ อื
อืมอร่อยแล้วมันรีวิวเฮ้ยมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
ม นี่ไงนี่ไงถ้าเกิดใครยังไม่มีโอกาสได้ลองชิมนะพี่โด่งแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าเร็วๆนี้นะเขาจะมีเขาเรียกว่าไปเปิดที่สยามด้วย
ใช่ ใช่พารากอนค่ะวันที่24สิงหาค่ะ
อือฮึ อืมอืมซึ่งเราก็สามารถไปต่อคิวซื้อได้เลย
ใช่ใช่
นี่ร้านน่ะร้านขนมน่ารักน่ารักที่จุดเริ่มต้นมาจาก
นี่
เธอที่ชอบกินขนมเค้กเหรอ
ชอบกินขนมอร่อยเออ
เออ <laughs> นะครับเอาล่ะมาถึงเรื่องราวที่แฟนๆฝากถามมาบ้างดีกว่าเวลาที่เนเน่เองเนี่ยทำงานเยอะๆหรือว่าผ่านเรื่องราวในชีวิตผ่านอะไรมามากมายเวลาที่เราเจอเรื่องที่มันไม่ดีเนี่ยคุณจะผ่านสิ่งเหล่านั้นวันเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้เนี่ยไปได้ยังไงฮะเราจะแก้ปัญหานั้นยังไง
ก็คิดว่าเดี๋ยวก็ผ่านได้เหมือนที่ผ่านมา
อืม
<laughs> แล้วนำพวกนั้นนะมันมาเป็นผลงาน
อืม
ใช่หนูอย่างที่หนูบอกหนูเป็นคน
อืม
express feeling หนูผ่านงานเพลงแล้วหนูมันก็เก็บประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะเอามาเป็นเพลง
อืม ครับ
สู่ท้องตลาดคือหนูไม่ได้ไปคิดแล้วก็มาจมกับตัวเองแย่อะค่ะ
อืม
ถึงมันแย่เราก็เอามาเป็นเพลงได้
ครับ
แล้วก็จะได้เพลงเศร้ามาเพลงหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่โด่งเข้าใจถูกไหมเหมือนกับถ้าเกิดเราเจอเรื่องราวอะไรไม่ดีมาแล้วก็เก็บเรื่องนั้นไว้แล้วเอาเรื่องนั้นเนี่ยมาถ่ายทอดออกมาผ่านงานเขียนหรือ
ใช่ ใช่
คำกลอนของเราหรืองานเพลงของเรา
ใช่ ใช่จริงๆเพลงเศร้าหนูมันอาจจะไม่ได้เพราะว่าหนูเจอเรื่องเศร้าเกี่ยวกับความรักก็ได้นะมันจะเป็นเรื่องชีวิตหนูที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันท้อจังมันยากจังเลยอะไรเงี้ยแต่หนูก็แบบเออมันเป็น
อือฮึ อือฮึ อืม
feeling ของความเศร้าเนาะเราก็หยิบมันมาใช้ในเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมแล้วมันก็จะผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ด้วย
อืม ใช่ หนูแค่เข้าใจว่ามนุษย์มันต้องแบบเออมันมีทั้งดีร้ายสลับกันไปขึ้นลงอะไรมันเป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม โอ้โหเข้าใจสัจธรรมชีวิตมากเลยนะมีขึ้นมีลงมีทุกข์มีสุข
เออ เออเดี๋ยววันนี้เราสุขเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ทุกข์อีกมันก็แค่นั้นมันอะไรก็ได้ใช่เราก็แค่หยิบมันมาให้เป็นประโยชน์แค่นั้นเอง
มันอาจจะเศร้าก็ได้ แล้วก็ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปให้ได้
ใช่
ในแต่ละวัน
ใช่
โอ้โหแฟนๆที่นั่งดูอยู่ตรงนี้ครับบางคนเขาแบบมีคุณเป็นแรงบันดาลใจ
ขอบคุณค่ะ
มีเนเน่เป็นไอดอลแล้วก็บางคนเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนเนเน่อยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะมีเขาเรียกว่าเป็นแบบเนเน่เลยคุณมีอะไรที่อยากจะแนะนำให้กับแฟนๆที่มีคุณเป็นแรงบันดาลใจไหมครับ
เนี่ยรู้สึกว่าทำตามหัวใจตัวเองค่ะ
อืม
ทำตามเขาเรียกว่าไงอะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า guts สัญชาตญาณ
สัญอ่า
สัญชาตญาณตัวเอง
ทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง
ใช่ถ้าเราคิดว่าที่เราคิดอะมันถูกต้องอะ
ครับ
อะไรเงี้ยก็ทำไปเลยค่ะไม่ต้องไปสนคนอื่นว่าเขาจะพูดยังไง
อืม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 
ไม่ต้องไปอยู่ในติดนอมเดิมๆว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้โลกมันเป็นอย่างนี้เราจะแปลกประหลาดหรือเปล่า
อืม อ๋อ
เราทำอย่างนี้มันจะแปลกคนอื่นจะว่าเราแปลกไหมเรารู้สึกว่าเคารพตัวเองเคารพความเป็นตัวเองอะ
อืม ครับ
อืม
คือถ้าเกิดเราชอบเรามุ่งมั่นเรามี passion และ
อืม อืม
เรารักในสิ่งที่เราทำต่อให้คนรอบข้างเขาจะแบบเฮ้ยเธอไม่มีทางเป็นศิลปินได้หรอกเฮ้ยเธอไม่มีทางเป็นเนเน่ได้หรอก
อืม อื ม อืม
แต่เราทำในสิ่งนั้นเราจงทำมันต่อไป
อืมอืมอืมมันคือความสม่ำเสมอแล้วก็เชื่อมันอย่างศรัทธาหนูขอใช้คำว่าศรัทธาเลยนะว่าเออหนูอย่างหนูเห็นภาพตัวเองว่าหนูเป็นศิลปินอะ
เชื่อมัน ครับ
หนูไม่เคยเห็นภาพตัวเองไปทำงานอย่างอื่นนะคะแล้วหนูก็ศรัทธามันจริงๆว่าฉันต้องเป็นจริงๆอะตั้งแต่หนูเด็กๆอะตั้งแต่อยู่
ครับ อื
AF อะฉันต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นภาพนี้มาตลอดเลยอะค่ะมันก็เลย
ม อืมอืมอืม อืม
go on this way ตลอดอืม
ครับ ไฟในตัวคุณผู้ฟังฮะไฟในตัวคุณผู้ชมตอนนี้ลุกโชนได้เลยนะถ้าเกิดคุณรักที่จะทำอะไรนะครับคุณเริ่มต้นทำมันได้เลยเพราะมันไม่มีใครหรอกที่อยู่ดีๆจะประสบความสำเร็จเลยมันจะต้องมีอย่างที่เนเน่บอกมีขึ้นมีลงแล้ววันหนึ่งมันอาจจะเป็นวันของคุณก็ได้
อื ม อืมไม่หนูจะเถียงนิดนึงหนูว่ามันมีนะคนที่อยู่ๆก็ประสบความสำเร็จมันมี
อืม อืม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 ยังไงในมุมของเน่
ต้องก็ต้องเข้าใจว่าดวงเพราะตั้งแต่ destiny คนเราไม่เหมือนกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่บางคนโหอยู่ๆก็โชคดีบางคนก็ต้องทำแต่นั่นคือรู้สึกว่าประสบการณ์ทุกอย่าง
ครับ อืม
มันจะทำให้คนมี skill ที่ดีมันคือ experience มันคือประสบการณ์อะ
ครับ
อืม
อืมต่อให้เราจะผิดหวังจาก stage นี้ต่อให้เราจะผิดหวังจากงานนี้แต่มันก็จะต้องมีแต่มันก็คือประสบการณ์ที่เราได้ผ่านมาที่เราได้สัมผัสมา
อืม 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 ใช่แล้วเราจะเก่งขึ้นค่ะ
อ๋อนี่โอ้โห
เราจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วหนูว่ามันสำคัญมากๆกว่าการที่เราแบบโอ้โหมาเปรี้ยงตอนนี้แต่เราแบบเฮ้ย
อืม
skill เราอยู่ไหนเรายังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าโอ้โหเป็นผมว่าน่าจะเป็น
อื ม
คำแบบแรงบันดาลใจที่ดีมากๆนะสำหรับใครที่ใฝ่ฝันหรือว่ามีเนเน่เป็นไอดอลมีเนเน่เป็นแรงบันดาลใจไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่นะไม่จำเป็นต้องศิลปินก็ได้
ใช่
คุณอาจจะเป็นหมอ
อะไรก็ได้
คุณอาจจะเป็น พยาบาลแต่ถ้าเกิดคุณมี passion และรักในสิ่งนั้นจริงๆ
อืม
นะครับเอาล่ะนะโอ้เวลารายการของเรานี่ คุยสนุกมากเลยนะครับได้เห็นแบบว่ามุมมองของเนเน่ครับหลายคนฝากมาถามว่าแล้วโตขึ้นมาผ่านเรื่องราวงานต่างๆมามากมายเรื่องราวความรักล่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม
เป็นยังไงบ้างสำหรับเนเน่ตอนนี้
หนูก็โอเคก็เรื่อยๆของหนูหนูไม่ได้
อืม อืม
ไม่เออพูดยังไงดีไม่ ก็ไม่ได้มีอะไร
มันเติบโตขึ้นไหม
เออแต่ตัวในเชิงไหนคะ
ในมุมมองของความรักเปลี่ยนไปจากตอนเป็นเด็กไหม
อื
ยกตัวอย่างเช่นสเปคมันเปลี่ยนไปไหม
ม สเปคหนูไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะคือหนูมีภาพในหัวหนูหนูเป็นคนที่ยึดถือยึดมั่นมากๆเลยเกี่ยวกับความรักหนูให้ความรักนี่
อ่า ครับ
number one เพราะหนูรู้สึกว่ามันทำให้หนูผลิตงานมันทำให้หนูมีชีวิตชีวาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่เคยเปลี่ยนมุมมองด้านความรักหนูเลยคือเราจริงจังจริงใจ
อืม อืม ครับ อืม
เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมนั่นก็คือถ้าพูดถึงเรื่องความรักนี่คือเรา มาเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะ ถ้า
จริงๆมันไม่เชิงความรักในเรื่องเพศหรอกค่ะหนูหมายถึงว่าความรักในงานที่ทำด้วยหนูหมายถึงว่าหนูรักในงานที่ทำหนูรักครอบครัวหนูคือหมายถึงหนูเอาความรักนำอะค่ะ
อืม อ๋อ อืม
เออหนูไม่ได้แบบว่าโอเคฉันอยากหาเงินฉันต้องหาเงิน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 แต่ไม่ใช่มันคือหนูรักในงานที่หนูทำหนูก็เลย
อืม
go on กับงานของหนูอะไรหนูรักครอบครัวหนูหนูก็จะเอาครอบครัวหนูมา
อืม
number one อะไรเงี้ยมันคือความรักที่หนูเรียกว่าทุกอย่างมันคือความรัก
ครับผม อืม
อืม
นี่มีถามเข้ามาเพิ่มนะครับบอกว่าแล้วถ้าเกิดเจาะจงไอ้เรื่องความรักแบบสเปคที่อยากจะที่เนเน่ชอบเนี่ยมันจะเป็นสเปค ประมาณไหน
สเปคประมาณไหนหนูสเปคไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันค่ะสเปคหนูคือต้องเป็นคนที่เข้ากับหนูได้
อืม ครับ
เพราะหนูรู้สึกว่าหนูแปลก
อืม
ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> แปลกไหมฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเราต้องคุยกันแล้วเข้าใจกันนิดนึงอะแต่บางทีหนูก็คุยยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมฮึ ครับ
<laughs> ใช่ก็ต้องหาคนที่คุยกันรู้เรื่อง
อ๋อถ้าเกิดคุยกับเรารู้เรื่องก็สามารถที่จะคลิกกันไปต่อได้
อืม ใช่หนูเป็นคนชอบ deep talk ค่ะหนูเป็นคนสมมติเราคุยกันเรื่องบางอย่างเนี่ยหนูจะพาพี่คุยไปยันแบบอวกาศจักรวาลเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูจะไม่ได้คุยแค่แบบเฮ้ยสีผมสวยจังอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่หนูจะแบบเออพี่มันอะไรอย่างงี้นะมันนุ่นอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม อืมอืมอืม อืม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  อืม
deep talk อะค่ะหนูชอบ deep talk
อืม อืม เออแต่ทำให้รู้จักตัวตนคุณมากขึ้นนะจริงๆแล้วใครที่จะเข้ามากับเนเน่เนี่ยคุณจะต้องอยากก่อนอื่นเลยนะน้องบอกเองว่าเขาเป็นคนที่แปลกนะแล้วใครที่เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดมุมของเนเน่ถ้าได้เปิดใจแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาคนนั้นจะต้องคุยกับเรา
ใช่ ไป
รู้เรื่อง
น่าแปลกเหมือนกันผมต้องแปลกเหมือนกัน
คุยกับเราแล้ว เออ เออ
<laughs> ใช่
นะเอาแหละแล้วเห็นบอกว่าหลายๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวเนี่ยถ้าให้เลือกเราชอบอะไรมากกว่ากันเช่น การเป็นนักแสดงการเป็นนักร้องการเล่นดนตรีหรือการ ทำขนมถ้าให้เลือกเนี่ยคุณชอบอะไรมากกว่ากันเลือกได้ไหมสำหรับคนแปลกอย่างคุณ
อืม
คุณผ่านเรื่องราวมาเยอะแล้วนะคุณผ่านมาหลาย stage นะคุณชอบให้เลือกเนี่ยชอบอันไหน มากที่สุด
หนูชอบทำเพลงมากที่สุดค่ะ
อืมฮึ
อืม
เพราะ
เพราะมันฟิน
อืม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 
มันได้ดังที่บอกมัน express ความรู้สึกอืม
อ่ามันได้ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเอง
มันเป็นเพื่อนเราอ่ะมันเป็นเพื่อนเราจริงๆที่หนูแบบ
ใช้คำนี้ได้ไหมมันเหมือนได้ปลดปล่อยและระบายความรู้สึกของเรา
ใช่ใช่
ผ่านเพลงเนื้อเพลง
ใช่ใช่ ใช่แล้วพอทำมาแล้วคนก็ชอบอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามาถูกทาง
อ๋อ อืม อืมนะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดชอบนะก็ลองไปฟังเพลงน้องได้ฮะเพลงกรนะฮะเพลงนี้เพิ่งปล่อยมาด้วย
ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้นี่คือพี่ชอบตรงที่คุณเขียนตั้งแต่ตอนอายุ16 17
ค่ะ
เขียนออกมาเป็นกลเขียนออกมาเป็นเพลงนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังลองเข้าไปฟังกันได้สำหรับเพลงสายเพลงกลเพลงนี้นะจ๊ะเอาแหละและในอนาคตนะครับเราวางแผนไว้ยังไงบ้างฮะเนเน่ครับว่าต่อจากเนี้ย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรืองานเราวางแผนไว้ยังไง5 ปีข้างหน้าจะทำอะไรต่อไปครับ
หนูพยายามจะให้ชีวิตหนู stable ได้แบบนี้แล้วก็สะดวกสบายสบายได้แบบนี้อะไรเงี้ยหนูคงไม่ได้ต้องการเงินพันล้านหรือซื้อเรือยอชต์หรือบ้านหลังใหญ่โตอะค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม
หนูแค่อยากได้อยู่ในที่ที่สบายใจอยู่กับคนที่สบายใจ
อืม
มีเงินใช้ในอย่างที่สบายใจได้แต่ไม่ได้แบบ
อืม
luxury อะไรขนาดนั้นแค่ให้มันเป็นอย่างนี้ไปต่อเรื่อยๆมีอิสระค่ะอิสระจริงๆ
ครับ อืม
ที่เรียกว่าอิสระ จากการทำงานอิสระจากการเงินอิสระจากทุกอย่างแล้วสามารถเป็นตัวเองได้อย่างจริงๆอืม
อืม ครับ อื โหเอาไปปรับใช้กับทุกๆคนได้เลยนะเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่แบบธรรมชาติด้วยแล้วอยู่แบบที่เรามีความสุข
ใช่ ใช่
กับมัน
จริงๆใช่
ไม่ต้องหรูหราไม่ต้องแบบฉันจะต้องเป็นเศรษฐีร่ำรวยแต่ขอแค่แบบฉันมีเงินไปกินข้าวฉันมีเงินไปเที่ยว
อืม อืม ใช่ ใช่
ฉันมีเงินไปกับเพื่อนของฉัน
ใช่มีเงินไปเก็บประสบการณ์ชีวิตอะค่ะอืมไปใช้ชีวิตจริงๆเลยหนูอยากไปเที่ยวค่ะอืม
อื ม อืม อืมโอ้โหเนเน่คุณเติบโตมาอย่างดีมากเลยนะ
ขอบคุณ
เออทั้งเรื่องผลงานทั้งเรื่องแบบความคิดอะไรต่างๆทัศนคติต่างๆนะครับถ้าเกิด คุณผู้ชมดูรายการนี้อยู่อยากให้ บอกข้อคิดดีๆให้กับแฟนๆสักหนึ่งข้อเป็นกำลังใจเป็นทัศนคติดีๆให้กับคุณผู้ชมเนี่ยเนเน่อยากจะบอกอะไรพวกเขาเหล่านั้นครับ
อืมแค่บอกว่าอย่ายอมแพ้ค่ะแล้วก็
อืม อืมฮึ
เอ่มอย่าอยู่ในที่ที่รู้สึกว่าไม่ใช่
อืม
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 ออกเอาตัวเองออกมาค่ะเป็นอิสระ
อืม
อืม
โอ้ยพี่พอคุณพูดคำนี้ผมเคยได้ยินเลยนะคนบางคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่เนี่ยเพียงแค่ หนึ่งวิหรือหนึ่งนาทีมันก็เสียเวลาไปแล้ว
อย่าเสียเวลาใช่ใช่หนูจะพูดว่าอย่าเสียเวลาชีวิตเพราะว่าจริงๆชีวิตนี้มันสั้นมากจริงๆเราไปใช้เวลาให้กับตัวเองไม่ต้องไปแคร์อะไร
เออเออ ครับ ครับ โอ้โหหุยโหเน่ๆครับวันนี้พี่โด่งขอบคุณมากจริงๆนะนี่เหมือนแบบปลุกไฟบางอย่างแล้วก็เอาความรู้ความทัศนคติของคุณไปปรับใช้ในชีวิตได้อีกนะเนี่ย
อืม <laughs> deep talk สุดๆ MellowPop อันนี้
เออ
<laughs> MellowPop วันนี้อยู่ก็ deep talk เฉยเลย
เออ ไม่เออแล้วมันเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้คนอายุมากๆแบบพี่ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติธรรมดาไม่ต้องติดหรูไม่ต้องติดแกรม
อืม บ้านหนู
ให้เรามีความสุข
บ้านหนูหนูยังเช่าอยู่เลยค่ะ
อืมอืม
อืมหนูไม่ได้เห็นว่าแบบมันต้องซื้อบ้านเพื่ออะไรหรือเป็นหนี้เพื่ออะไรอะเออแต่แบบเอาเงินไปทำอย่างอื่นเอาเงินไปเที่ยวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแบบไม่ต้องไปตามเขาอะฉันต้องซื้อบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออเออ อืม โอ้ยเน่เน่แรงบันดาลใจ
เออมันไม่ต้องไปตามคนอื่น
เฮ้ยโอ้ขอพี่ลงจับมือหน่อยได้ไหมครับไอดอลครับผม
<laughs> เฮ้ย
ขอพี่ลงจับมือหน่อยฮะแรงบันดาลใจจริงๆ
เฮ้ย
ไม่ผมเชื่อว่าใครได้ฟังเนี่ยเรามา MellowPOP Talk กันในวันนี้คุณน่าจะได้ข้อคิดดีๆมุมมองดีๆของการใช้ชีวิตแล้วนี่ผมเนี่ยน้ำตาคลอเลยนะ
เออ อืมแม่ <laughs>
คือสัมภาษณ์มาตั้งแต่เด็กจนนี้ผมรู้เลยว่าน้องสาวคนนี้เขาโตขึ้นมากแล้วโตมาอย่างดีด้วย
แน่ ขอบคุณค่ะ
ทัศนคติต่างๆรวมไปถึงผลงานต่างๆก็สามารถติดตามเนเน่ได้ทุกช่องทางของเนเน่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากจริงฮะที่วันนี้มา
ขอบคุณค่ะ
ร่วมรายการนะครับกับเรานะครับ
ขอเปลี่ยนชื่อรายการเป็น Mellow Pop Deep Talk
นี่ โอ้โหแต่วันนี้เรา deep talk กันมากเลยนะเนเน่เนาะ
หนูบอกแล้วหนูเจอใครหนู deep talk หมดเลย
deep talk มากเอาแล้ววันนี้เวลารายการของเราหมดแล้วครับพบกับรายการ MellowPOP Talk แบบนี้ได้นะครับทุกวันจันทร์ 6 โมงเป็นต้นไปสามารถดูได้ที่แอปเว็บแล้วก็ชมย้อนหลังได้นะครับบน YouTube ของ MellowPOP ด้วยวันนี้พี่โด่งขอขอบคุณจริงฮะแรงบันดาลใจดีๆของเราศิลปินท่านนี้ครับน้องเนเน่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เย้
MellowPOP Talk รายการ talk สุดแซ่บที่จะมาระเบิด inspire จากเหล่าแขกรับเชิญสุดพิเศษ